ข้อมูลใหม่ล่าสุด สอง ชิ้น ชิ้นแรกก็เป็นบันทึกการสนทนาของ Air Traffic Controller กับนักบินสายการบิน Jeju Air ก่อนเกิดอุบัติเหตุ ว่านักบินกำลังพูดอะไรกันอยู่ สื่อสารอะไรกันอยู่นะเวลานั้น ไอ้ตัวกล่องดำเนี่ยเนื่องจากมีความเสียหายบางส่วนทำให้เขาต้องส่งกลับไปอเมริกา เพื่อไปทำการกู้ข้อมูล แล้วในกรณีที่สองเนี่ยชนนกทั้งสองข้างแต่มันดับไม่พร้อมกันสองดับก่อนแล้วมาดับเครื่องยนต์หนึ่งเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้ยากแต่เป็นไปได้ ในวินาทีนั้นเนี่ยเวลามันไม่มีฮะแล้วคนมันลกไปหมดอ่ะคุณก็พูดได้ทำไมไม่ทำงั้นไม่ทำงี้ แต่คุณลองลงไปเล่นในสนามอ่ะภาพมันคนละภาพนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดี บี ซัวเถาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องสายการบินเจจูที่ชน barrier นะครับแล้วไฟลุกท่วมระเบิดมีผู้รอดชีวิตแค่สองคนนะครับที่สนามบินมูอาน เนื่องจากข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เป็นโศกนาฏกรรมที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก มีผู้รอดชีวิตแค่สองคนคือ Air Hostess นะครับหรือ Flight Attendant สองคนที่นั่งอยู่หลังสุดของเครื่องบิน เพราะว่าท้ายเครื่องบินเนี่ยมันจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ วันนี้เราจะมีข้อมูลใหม่ล่าสุดสองชิ้น จะมาอัปเดตกัน ข้อมูล ชิ้นแรกที่ผมจะมาพูดให้ท่านฟังเนี่ยก็เป็นบันทึกการสนทนา ของ เอ ที ซี หรือ Air Traffic Controller กับนักบิน สายการบิน Jeju Air ก่อนเกิดอุบัติเหตุนะฮะส่วนข้อมูลอันที่สอง เนื่องจากผมได้คุยกับน้องคนหนึ่ง ที่เป็นนักบินนะฮะ เขาเอ่อเก่งด้านคอมพิวเตอร์แล้วเขาใช้โปรแกรม Google Earth เขาก็ไปขยายสนามบินมูอานเนี่ยแล้วเอาข้อสงสัยที่ว่า เครื่องบินมันลงตรงไหนล่อนตรงไหนจุดแปะพื้นเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็พลอตออกมาเป็นกราฟเลยแล้วก็เขาก็ตีเส้น ว่าเครื่องบินเนี่ยมันน่าจะ ลงสนามบินเนี่ยตรงนี้ใช้ระยะความยาวรันเวย์ไปเท่าไหร่แล้วถลายไปอีกกี่เมตรมันถึงชนกำแพงซึ่งข้อมูลใหม่เนี่ยที่น้องก็พลอตมาเนี่ยผมดูแล้วน่าสนใจมากผมก็ขออนุญาตนำข้อมูลมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกรณีที่หนึ่งเครื่องยนต์ข้างที่สองดับไปแล้วข้างที่หนึ่งดับด้วยหรือ นักบินเครื่องดับข้างที่สองนักบินไป จะต้องปิดเครื่องยนต์สองถูกไหมฮะแต่ไปชัตดาวน์หรือปิดเครื่องยนต์ปิดข้างไปปิดเครื่องบินหนึ่งเครื่องยนต์หนึ่งเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้ยากแต่เป็นไปได้ในวินาทีนั้นเนี่ยเวลามันไม่มีฮะแล้วคนมันลกไปหมดอ่ะนักบินชุดนี้เขาออกจากสุวรรณภูมิตอนกลางคืนแล้วไปถึงมูอานตอนเช้าเนี่ยเขาฟาทีกมาแล้วบินข้ามคืนมาแล้วสภาพเขาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน cockpit ในวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่หน้างานเนี่ยเหมือนคนดูบอลน่ะคุณนั่งอยู่กับ นอกสนามเนี่ยคุณนั่งอยู่หน้าจอทีวี คุณก็พูดได้ทำไมไม่ทำงั้นไม่ทำงี้ แต่คุณลองลงไปเล่นในสนามอะ ภาพมันคนละภาพนะฮะหนึ่งดับเครื่องยนต์ผิดข้างสองถ้ามันชนนกเนี่ย มันเข้าสองเครื่องยนต์เลย แต่ว่าเครื่องยนต์สองสาหัสกว่าดับก่อน ดับก่อนพอเชิดหัวขึ้นไป กะว่าจะไปวนรอเพื่อทำ procedure เครื่องยนต์หนึ่งมีปัญหาตามมาดับสองเครื่องก็เป็นไปได้ เขาก็เลยต้องม้วนตัวกลับลงมา land เร็วที่สุดนะฮะ ในกรณีที่ declare emergency แบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องเกิดปัญหาร้ายแรงจริงๆหนึ่งเครื่องยนต์ดับสองข้างอย่างที่เราสันนิษฐานสองเกิดไฟไหม้ใน cockpit smoke เต็มหมดละมองไม่เห็นละอ่ามันต้องรีบลงให้เร็วที่สุด ไม่มีเวลาละที่จะไปทำอะไร procedure อะไร ในกรณีอย่างนี้เนี่ยเขาจะมี short checklist อย่างเช่นอ่า ditching ลงน้ำแบบกัปตันแซลลี่แกลงแม่น้ำฮัดสันใช่ไหมอ่า ditching หรือว่า emergency land force landing อ่าอันนี้เป็นเขาจะเป็น checklist แบบ checklist ยาวๆ ไม่เอาละ procedure ต้องทำนู่นทำนี่เช็คนู่นเช็คไม่เอา สั้นๆเลย เพราะคุณไม่มีเวลาเพื่อคุณจะกลับมา land นะฮะแล้วในกรณีที่สองเนี่ยที่ผมคุยกับน้องเนี่ยชนนก ทั้งสองข้างแต่มันดับไม่พร้อมกันสองดับก่อนแล้วมาดับเครื่องยนต์หนึ่งนะฮะเวลาม้วนตัวกลับมาลงในรันเวย์ทิศทางตรงข้ามเนี่ยปรากฏว่า ไม่ได้เปิด flap ล้อไม่ได้กาง นะฮะมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็มองว่าเฮ้ยนักบินมันสติแตกละตอนนั้น emergency หลายอย่างนะฮะมันก็เลยลืมหมดว่าจะต้องทำอะไรนะฮะเครื่องมันลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยก็คิดว่าจะลงมาเร็วที่ให้เร็วที่สุด อันนั้นกรณีนึงแต่ว่าเออน้องเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งคือว่าเขาตั้งใจจะลงแบบนั้นเลย ไม่มี flap ไม่มีไม่ไม่มีล้อ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้ามันดับสองเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่มีกำลังเครื่องยนต์ละเครื่องบินมันมันล่อนลงมาเนี่ย นะฮะมันเปลี่ยนความสูงเป็นความเร็วนะฮะเพื่อจะให้ถึงสนามเขาไม่มีเครื่องยนต์เลยเนี่ยเขากลัวจะมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากาง flap ออกเนี่ยเครื่องมันจะช้าลงแต่มันก็จะมี drag มีแรงต้าน พอมีแรงต้านเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะล่อนไม่ถึงสนามบินก็ได้ ถ้ากางล้อออกมาเนี่ยเช่นเดียวกันล้อมันต้านลมฮะ พอต้านลมเนี่ยแทนที่มันรันเวย์อยู่เนี้ยมันอาจจะไม่ถึงมันอาจจะชนพื้นก่อนนะครับเพราะมันไม่มีเครื่องยนต์ที่จะมาช่วยละถูกไหมเออน้องก็บอกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะเป็นกรณีอย่างนี้ก็ได้นะพี่เขาตั้งใจที่จะลงโดยไม่มี flap ไม่มีเกียร์นะลงไปเพราะว่าไม่มีเครื่องยนต์เขากลัวไม่ถึงสนาม ผมก็มองดูเออมันก็เป็นไปได้ นะครับกรณีนี้มันก็เป็นไปได้ แต่ก็ยังคุยกับน้องว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามัน landing ashore นะพอมันมาใกล้ๆเนี่ยมันถึงสนามแน่ๆ มันก็เอาล้อลงสิ ไม่มีไฮดรอลิกเขาก็มีระบบ backup เขาเรียกว่า gravity extension เจ็ดสามเจ็ด Airbus มีระบบ Gravity Extension ดึงปลดล็อก พอปลดล็อกเนี่ยล้อมันจะลงมาโดยแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะน้ำหนักมันเยอะนะฮะ มันจะลงโดยน้ำหนักของมันเอง คุณแค่ปลดล็อกล้อมาล้อมันก็จะลงมาโดยตัวมันเอง มันก็ยังลงได้ พอล้อกลางแตะพื้นมีล้อมันก็มีเบรกถูกไหมฮะ ไม่มีล้อลงมาแบบเอาท้องถลายถลายรันเวย์เนี่ยมันไม่มีเบรกนะฮะ แล้วมันก็ไหลไป เนี่ยอันนี้ที่เราที่เรา discuss กันในในเอ่อระหว่างพี่น้องนักบินด้วยกันนะ แต่กราฟที่น้องเขาพอตมาเนี่ยตีเส้นออกมาแล้วทำกราฟออกมาให้เห็น ซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจแล้วเป็นหลักฐานใหม่นะซึ่งอันเนี้ยยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อน ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งนำมาประกอบการพิจารณาผมก็จะเอามาคุยให้ฟังนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกให้ก่อนนะฮะตัวนี้มันพอตแล้ววัดระยะมาจาก Google Earth เพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นยำเนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มันก็เป็น ประมาณอะไรประมาณนี้พอเป็นไอเดียคร่าวๆ ส่วนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็ต้องรอฟังผลการสอบสวนอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ข้อมูลมันมีประมาณแค่นี้เราก็เอาแค่นี้ก่อน นี่คือภาพ ที่มีคนถ่ายเอาไว้ที่สนามบินนะครับมันจะมี คนถ่ายเนี่ยเขาถ่ายอันนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ ดี ดับเบิลยู นะครับของของเยอรมนี position อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นร้านคาเฟ่ นะเขาถ่ายมาในจุดที่เครื่องบินลงเนี่ยอันนี้คือรันเวย์รันเวย์เหนือนะท่านจะสังเกตไหมฮะตรงนี้คือตึก main terminal ของเครื่องบิน main terminal building อยู่ตรงนี้ตรงนี้ position ตรงนี้คือร้านกาแฟที่เขาถ่ายมาตรงนี้มันก็จะมีตึกตึกหนึ่งแล้วตรงนี้มันจะเป็นกล่องขาวๆก็คือตึกระยะไกลอ่ะอันนี้คือภาพแรก reference point มันอยู่ตรงนี้จากฝั่งตรงข้ามกับ terminal เฉียงออกมาทางนี้จำตึก main terminal กับไอ้ตึกที่สามมาให้ดีนะฮะตรงนี้โอเคภาพต่อไปอันนี้เห็นไหมฮะ เส้น จาก คาเฟ่เนี่ย ลากมาชนตึก ที่สามเป็นเส้นตรงนะเป็น reference point ตรงนี้นะตรงนี้เป็นรันเวย์เห็นไหมฮะย้อนกลับไปภาพหนึ่งตึกที่สามคือตึกนี้นะ ตรงนี้คือจุดที่เขาลากเส้นตรงไปตรงนี้เครื่องแตะพื้นตรงนี้แล้วก็ถลายออกไปนะครับ ตรงนี้คือจุดที่รันเวย์เปลี่ยนสี นะซึ่งก็คือจุดนี้ จุดนี้นะฮะรันเวย์เปลี่ยนสี สีของรันเวย์ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือ reference ที่ผมให้ให้ดูนะรันเวย์เปลี่ยนสีตรงนี้จะจะมองเห็นได้ชัดเลยท่านท่านจะเห็นได้ไหม อ่าตรงนี้พอใกล้จะ the end of runway เนี่ยมันมันมันจะเปลี่ยนสีละ อ่าสีมันมันคนละอย่างอันนี้มันก็จะออกสี ฟ้าๆหน่อย อันนี้มันก็ออกสีน้ำตาลนะฮะ The end of runway ปลาย runway มันอยู่ตรงนี้ ในส่วนเหลี่ยมๆนะฮะ ตรงลูกศรตรงนี้มาเนี่ยเขาเรียก stop way อ่า stop way เนี่ยคือหมายความว่าปกติเนี่ยตรงนี้เขาจะไม่ใช้สำหรับวิ่งขึ้นวิ่งลง แต่เป็น safe zone เวลาเครื่อง abort take off หรือยกเลิกการวิ่งขึ้นเนี่ยหรือว่า landing แล้วมันไกลเกินรันเวย์เนี่ยมันสามารถหยุดมาจอดไอ้ตรง stop way นี้ได้นะฮะแต่ว่า stop way พื้นผิวเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงพอสำหรับการที่จะใช้วิ่งขึ้นวิ่งลงทุกวัน เอาว่าเป็น safe zone สำหรับว่าเวลาเครื่องใช้รันเวย์เกินรันเวย์เนี่ยคุณก็จะมาจอดตรงนี้ได้โดยปลอดภัยนะครับ ภาพต่อไป จากจุดที่เขาพลอตมาเนี่ยเครื่องจอดเครื่องแตะพื้นตรงนั้นเนี่ยนะครับ สนามบินมูอานมีความยาว สองพันแปดร้อย เมตรนะครับ จากจุดที่เครื่องแตะพื้นเหลือความยาวรันเวย์เพียงแค่ เก้าร้อยหก เมตร อันนี้คร่าวๆนะ เพราะเพราะมันวัดจาก Google Earth ไม่ไม่ได้แม่นยำอะไร แต่พอพอพอเอาเป็นไอเดียได้ ก็แปลว่าอะไรฮะ นักบินลงแปะพื้นที่ความที่รันเวย์เนี่ยมันเลยครึ่งสนามมาแล้ว ตอนที่เขาล่อนลงมาเนี่ยมุมล่อนมุมอะไรเขาก็ถูกแหละ แต่เนื่องจากไม่มีแฟลปความเร็วมันก็สูง ถูกไหมฮะ แล้วก็ไม่มีล้อด้วย เวลาเขาเงยเพื่อเงยรับเนี่ยพอเครื่องเนี่ยมันลงสนามเนี่ยลงลงลงมาลงลงมาพอใกล้พื้นเนี่ยเขาต้องเงยรับ ไม่งั้นเครื่องมันชน มันต้องเงยรับ พอเงยรับเนี่ยไม่มีล้อไม่มีแฟบความเร็วก็เยอะ เครื่องมันก็ float ฮะมันก็ลอยเขาเรียกว่า ground effect นะฮะเครื่องมันก็ลอย มันก็ไม่แปะพื้นสักที มันก็ลอยไปเรื่อยลอยไปเรื่อยลอยไปเรื่อย จุดที่มันไปแปะเนี่ย มันเหลือรันเวย์จาก สองพันแปดร้อย เมตร มันเหลือรันเวย์ เก้าร้อยหก เมตรเท่านั้นเอง ตีสัก เก้าร้อย เมตรนะฮะ เก้าร้อย เมตรก็ไม่ถึงกิโลนะครับ ถ้าบวก ผมพูดไปแล้วตรงนี้ เห็นไหมฮะที่ที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ย บวกไอ้ stop way ไปเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มไปเป็นอีกสัก สองร้อย เมตร ก็เป็นประมาณ พันหนึ่ง พันสองร้อย ความเร็วขนาดนั้น ล้อก็ไม่มีเบรกก็ไม่มีนะครับ ไม่พอหรอกครับที่จะจอด แน่นอนหลุดรันเวย์แน่นอนฮะ มาแตะตรงนี้แล้วไหลไปไหลไปไหลไป เก้าร้อย เมตร ไม่พอหลุดเข้าไปใน stop way ซึ่งเป็น safe zone นะฮะ เนื่องจากไม่มีล้อ ไม่มีล้อก็ไม่มีเบรก มันก็ไหลไปอีก ไหลไปอีก สิ่งเดียวที่จะหยุดเครื่องบินได้ก็คือ ท้องของเครื่องบิน เครื่องยนต์ของเครื่องบินครูดกับสนามบิน ครูดไปครูดไปมันก็ช้าลงไปเรื่อยลงไปเรื่อย แต่เนื่องจากความยาวรันเวย์เหลือแค่ เก้าร้อย เมตร บวกเอ่อ stop way อีกประมาณสัก สองร้อย เมตรได้นะฮะ อันนี้อันนี้เดานะ ก็ก็ประมาณนี้แหละ แบบแตกต่างก็คงไม่น่าพลาด ก็หลุด พอหลุด stopway ไปทีนี้ไม่มีพื้นคอนกรีตแล้วกลายเป็นหญ้าครับท่านเห็นไหมฮะ ตรงนี้กลายเป็นหญ้าแล้วเป็นหญ้าก็ไหลออกไป ไหลออกไปอีกจะเจอเสาสัญญาณ นะฮะเจอเสาสัญญาณที่เขาเรียกว่า เอ่อ localizer นะครับสัญญาณ localizer localizer คืออะไรคือเครื่องบินเนี่ย ลงสนามเนี่ย มันจะมีระบบหลายระบบแต่หนึ่งในระบบนั้นเนี่ยที่ที่มีความแม่นใช้กันทั่วโลกแล้วมีความแม่นยำสูงคือเขาเรียกว่าสัญญาณแบบ ไอ แอล เอส นะ Instrument Landing System นะครับเสาสัญญาณเนี่ยคือเสาสัญญาณตัว localizer ของ ไอ แอล เอส เขาจะตั้งอยู่ปลายรันเวย์นะครับมันจะเป็นเสาลักษณะประมาณสองเมตร มันจะปัก เป็นเสาต้นหนึ่งแล้วก็อีกต้นหนึ่ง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 มันจะเรียงเป็นระนาบออกไปอย่างนี้เลยนะฮะสำหรับว่าเวลานักบินเวลาเขาจะลงสนามเนี่ย เสาสัญญาณ localizer เขาจะมี frequency ที่จะส่งสัญญาณอย่างเช่นสมมุติว่า สัญญาณ frequency หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง เขาจะส่งสัญญาณออกไปนักบินก็จะเปิดรับสัญญาณ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง พอนักบินบินเลี้ยวเข้ามาตรงกับเส้นนี้ปุ๊บมันจะพา มันจะพาเลี้ยวเข้าหาสนามบิน มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีสภาพ ไอ เอฟ อาร์ หรือว่ามีหมอกมีเมฆเยอะ แล้วมองไม่เห็นพอมันจับสัญญาณตรงนี้ได้ปุ๊บมันจะดึงเครื่องลงสนามเลย อ่าอันนี้ คือเสาสัญญาณตัวนี้คือตัวนี้ แต่ทีนี้ถ้าลำพังถ้าชนเสาสัญญาณเนี่ยถ้าหลุดรันเวย์ออกไป นะหลุด stopway ออกไป ออกไปเจอหญ้าแล้วไปชนเสาสัญญาณเนี่ย ตัวนี้ลำพังถ้าเป็นเสาสัญญาณที่เป็นเหล็กโครงเหล็กที่มันตั้ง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 ขึ้นมาเรียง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 กันเป็นแถวเนี่ย มันก็ยังไม่ทำให้เครื่องบินระเบิด แต่มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นะครับ โดยปกติการตั้งเสาสัญญาณเนี่ยเขาจะตั้งบนพื้น นะครับ ไอ้พื้นดินพื้นหญ้าอย่างที่บอกเนี่ยเขาจะตั้งบนพื้น เขาจะตั้งบนพื้นแต่เนื่องจากสนามบินมูอานเนี่ย เลยรันเวย์ไปแล้วเนี่ย มันเป็น slope down ระดับมันไม่เท่า นะฮะ ระดับมันไม่เท่ากันกับรันเวย์มันเป็น slope ลงไป พอมันเป็น slope ลงไปเนี่ย สิ่งที่ เขาควรจะทำคืออะไรรู้ไหมฮะ เขาควรจะปรับ พื้น slope เนี่ยให้มันเท่ากับรันเวย์แล้วตั้งเสาสัญญาณแต่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นในกรณีของสนามสนามบินมูอานก็ทำไงรู้ไหมฮะ พอรันเวย์อยู่นี่ตรงนี้เป็น slope เขาไปสร้างกำแพงคอนกรีตขึ้นมาสองเมตร เพื่อให้เท่ากับรันเวย์ แทนที่จะปรับพื้นให้มันเท่าอย่างนี้นะแล้วปักเสาบนพื้นเนี่ยเขาไปสร้างกำแพงคอนกรีตสองเมตรให้เท่ากับพื้นรันเวย์แล้วเขาไปปักเสาสัญญาณลงบนนั้นเรียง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  มันก็เลยกลายเป็น barrier นะฮะ ทีนี้ย้อนกลับมารูปนี้ พอเครื่องลงแล้ว นะครับ หลุดรันเวย์เนื่องจากจุดแปะพื้นเนี่ยมันเหลืออีกแค่เก้าร้อยเมตรเท่านั้นเองมันก็ไหลและความเร็วมหาศาลขนาดนั้นนะแฟบก็ไม่มีล้อก็ไม่มีมันก็ไหลหลุดรันเวย์ไปไปเจอ stopway หลุด stopway ไปเจอดินเอ่อเจอหญ้าหลุดไปอีกนะฮะถ้าเกิดว่าเขาทำแบบที่ สนามบินส่วนใหญ่ทำกันเนี่ยคือปรับพื้น slope ให้มันเท่ากับรันเวย์เนี่ยแล้วก็ปักเสาสัญญาณเอ่อ localizer เนี่ย เอ่อ บนพื้นไปชนเสาสัญญาณ localizer ไอเสาสัญญาณมันก็ล้มระเนระนาดเครื่องก็จะไม่ระเบิดอย่างนี้แต่เนื่องจากเขาทำเป็นกำแพงคอนกรีตไง เขาไม่ได้ปรับพื้นเนี่ยมันแต่ว่าเขาทำเป็นกำแพงคอนกรีตขึ้นมาแล้วก็ไปปักเสาสัญญาณบนนั้นเนี่ยเครื่องมันชนเสาคือกำแพงคอนกรีต มันถึงระเบิด นี่ก็คือสาเหตุฮะ แล้วมันมีอีกเว็บหนึ่งนี่ผมเอาเอามาจากเว็บไซต์เขานะ อ่า Aviation News Talk Podcast เขาไปคำนวณมา อ่า แต่ต้องบอกก่อนนะฮะ ไม่ว่ากราฟที่น้องเขาพลอตมาที่ผมโชว์ให้กันก็ดูหรือว่าดูก็ดีหรือว่าข้อมูล ตรงนี้ก็ดีเนี่ยมันเกิดจากการคำนวณของนักบินนะ มันยังไม่ยังมันมันยังไม่ official official จริงๆเขาต้องไปเอากล่องดำนะฮะเขาต้องไปเอา cockpit voice recorder แล้วมันถึงจะมาต่อ scenario ออกมาเป็นเหตุการณ์มันจะออกมาเป็นหนังเลยตรงนั้นเนี่ยรอตรงนั้นแต่ตรงนี้มันเป็นข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนมีนะฮะแต่มันก็ประมาณนี้แหละมันไม่ได้ผิดแบบ ขาวเป็นดำมันผิดอยู่ในเลนจ์ที่ว่าใกล้เคียงความจริงนะเขาบอกว่า ในเว็บเนี่ยที่เขาคำนวณมาที่จาก Aviation News Talk Podcast เนี่ยเขาบอกว่าจุดที่เครื่องบินแปะพื้นเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบสามน็อต หนึ่งร้อยแปดสิบสามน็อตเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านเอา หนึ่งจุดแปด คูณเอาง่ายๆคูณสองก็ได้ นะฮะก็ประมาณสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านคิดดูความเร็วขนาดนั้นนะมันมันมันจะเอาไหวไหมแล้วล้อก็ไม่มีนะครับมันผมว่ามันมันก็นี่แหละก็คือสาเหตุว่าทำไมมันถึงหลุดรันเวย์นะฮะ แล้วระยะทางเหลือไม่ถึงกิโล บวก stopway ไปอีกก็ประมาณกิโล หนึ่งจุดสอง กิโลอะไรประมาณนี้อ่าไม่พออยู่แล้วครับ ยังไงหลุดอยู่แล้ว หลุดไปหลุดรันเวย์ไปเจอ stopway หลุด stopway ไปเจอหญ้า หลุดหญ้าไป ถ้าเสาสัญญาณ localizer ของสนามบินมูอานเนี่ย เขาทำการปรับ พื้น นะฮะมาให้เท่ากับรันเวย์แล้วตั้งตั้งเสาสัญญาณเนี่ยซึ่งเป็นเสาเหล็กสูงประมาณสองเมตรเนี่ยเรียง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 กันไปเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะมันชนมันหลุดไปมันชนเสาเหล็กเสาเหล็กก็ล้ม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  ก็อาจจะ เสียหายน้อยกว่านี้ แต่เนื่องจากเขาไปทำเป็นเสาเอ่อกำแพงคอนกรีตเงี้ยฮะ ให้มันสูงเท่ากับรันเวย์โดยไม่ได้ปรับพื้นตรงนี้แล้วไปปักเสาสัญญาณ localizer ตรงนั้นพอมันหลุดไปมันไปชนตรงนี้มันถึงระเบิดไงครับ นี่แหละคือสาเหตุนะครับอ่า อันนี้ก็คือ มันมี บันทึกนะครับ ข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งเนี่ย ที่ หอบังคับการบิน คุยกับนักบิน สรุปมา ก็คืออันนี้อย่างนี้นะครับ นักบินสื่อสารกับหอการบังคับการบินยังไงนะฮะ ก่อนที่เครื่องจะตกนะครับข้อมูลนี้มาจากเอ่อ Ministry of Land Transport นะฮะ ภาพนี้เขาก็เขาก็ไปพลอตมา ไอตัวกล่องดำเนี่ย เนื่องจากมีความเสียหายบางส่วนนะครับ ทำให้เขาต้องส่งกลับไปอเมริกา ส่งกลับไปอเมริกาเพื่อไปทำการเขาเรียกว่าไปกู้ข้อมูลกู้ข้อมูลข้อมูลกล่องดำเนี่ยมันจะบอกท่าทางของเครื่องบินนะฮะ กับ อีกตัวหนึ่งเขาเรียก ซี วี อาร์ Cockpit Voice Recorder ว่านักบินกำลังพูดอะไรกันอยู่สื่อสารอะไรกันอยู่นะเวลานั้น ข้อมูลใหม่ผมจะอ่านให้ฟังนะบทสนทนาระหว่าง นักบินกับหอบังคับการบินก่อนเกิดเหตุแป๊บเดียวฮะประมาณเจ็ดนาทีเท่านั้นเอง เวลา แปดห้าสี่ เนี่ย มูอาน Airport Air Traffic Controller คือหอมูอานเนี่ย Clear Aircraft to land คือเครื่องเคลียร์เครื่องเจจูเนี่ย to land on runway ศูนย์หนึ่ง runway ศูนย์หนึ่ง ก็คือ runway ทิศเหนืออ่า runway ศูนย์หนึ่ง แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที Air Traffic Control Broadcast นะครับ Caution Bird Activities เขาก็บอกว่า ให้ระวังมีฝูงนก แปดจุดห้าเก้า นะครับ แปดจุดห้าเก้า Flight เจจู สองสองหนึ่งหก เนี่ย Pilot Report Bird Strike Declare Emergency Mayday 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 นะฮะ Bird Strike Bird Strike Go Round ก็คือนักบินบอกว่า คำว่า Mayday นี่คือการ declare emergency นะครับ ถ้าเรา declare Mayday เมื่อไหร่นะฮะ หมายความว่าสาหัสแล้ว อ่า เครื่องบินทุกเครื่องที่จะลงเครื่องบินทุกเครื่องที่จะขึ้นเครื่องบินที่บินอยู่ในวงจรทุกลำต้องหลีกทางให้เราหมด นะฮะ เราเป็น first priority อ่าเพราะตอนนั้นเนี่ย ฉุกเฉินนะฮะสาหัส เขาต้องหลบให้เราลงนะครับพอ bird strike declare emergency นะฮะ ท่านดูดูดูตามไปเลยนะฮะ เครื่องบินก็ทำการ go round หรือเชิดหัวขึ้นไปนะฮะ เพื่อที่จะไปทำ procedure ตอนนี้ตอนนี้นกชนแล้วนะ นกชนแล้วอย่างที่คลิปที่เห็นในรูปอะว่าเครื่องยนต์ขวามีอาการละเขาเรียก compressor stall มันจะบุบบุบบุบมีควันออกมานะ เวลา เก้านาฬิกาตรง local time นะ flight สองสองหนึ่งหก initiate go round หรือเชิดหัวขึ้นไปใหม่นะ แล้วก็ report ขอ land runway หนึ่งเก้า นะครับ ซึ่งอาดูตามรูปนะ ตอนแรกเข้ามา ศูนย์หนึ่ง คือรันเวย์ทิศเหนือใช่ไหม เสร็จ report นกชงนกนกชนขอ emergency ขอ emergency ปั๊บ ทีนี้ขอ land runway หนึ่งเก้า แปลว่าอะไรครับ แปลว่า เครื่องยนต์มันต้องดับอีกเครื่องนะฮะ อันนี้สันนิษฐานว่าอย่างนี้ เพราะมันไม่น่าจะมีสาเหตุอื่น โดยปกติ การเชิดหัวขึ้นไปหรือ go round นะ เครื่องยนต์ดับไปหนึ่งข้างนะ เครื่องยนต์สองเขาจะบินไปอย่างนี้ฮะ แล้วเขาก็จะไปวน วนวนเพื่อจะทำ procedure ทำ checklist พอจบแล้วเนี่ย safe to land นะเขาจะบินวนกลับมาใหม่ แล้วก็กลับมาเพื่อจะมาลงรันเวย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้ฮะ เขาจะไม่ม้วนกลับมาลงรันเวย์หนึ่งเก้าซึ่งเป็นรันเวย์ทิศใต้ นะครับ การที่เขาขอรันเวย์ทิศใต้เนี่ย ผมคิดว่าเครื่องดับสองข้างแน่นอน มันไม่มีกำลังเครื่องยนต์ละ คุณจะไปวนทำ procedure แล้วย้อนกลับมาลงเนี่ยไม่ถึงแน่นอน มีวิธีเดียวคือต้องย้อนกลับมาลงตรงนี้ให้เร็วที่สุด นี่แหละนี่นี่นี่คือสาเหตุ คาดว่าเครื่องยนต์ดับสองข้างแน่นอน แต่จะดับสองข้าง เพราะว่านักบินทำ procedure ผิดไปดับเครื่องยนต์ด้านดี อันนี้มีความเป็นไปได้ข้อหนึ่ง หรือ ความเป็นไปได้ข้อที่สองก็คือว่า นกมันเข้าอ่ะ นกมันมาเป็นฝูงอ่ะ มันเข้าทั้งสองเครื่องอ่ะ แต่เครื่องยนต์สองดับก่อน เครื่องยนต์หนึ่งยังไม่มีอาการ พอเชิดหัวขึ้นไปเพื่อไปทำ procedure หนึ่งดับตาม อันนี้แหละ เร็วมาก เขาถึงขอ Mayday นะครับ เวลา เก้า local time นะ เขาก็เชิดหัวขึ้นไปใหม่ initiate go round นะ แล้ว report ขอ land runway หนึ่งเก้า นะครับ เอ่อซึ่งเป็นรันเวย์ตรงข้ามอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยก็แปลว่าณจุดนี้น่าจะดับสองสองข้างสองเครื่องแล้วล่ะนะณจุดนี้เนี่ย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 น่าน่าจะดับดับไปสองเครื่องละ เวลา เก้าจุดศูนย์หนึ่ง Air Traffic Control Clear Aircraft to Land นะหอเขาก็บอกว่าอนุญาตให้ลงรันเวย์หนึ่งเก้าซึ่งเป็นรันเวย์ตรงข้ามนะ เก้าจุดศูนย์สอง นะครับ เลี้ยวกลับมา เก้าจุดศูนย์สอง นี่นะฮะเลี้ยวกลับมาก็มา touch ที่รันเวย์หนึ่งเก้าละ อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังอ่ะเนี่ยพอมา touch รันเวย์หนึ่งเก้าปั๊บ เก้าจุดศูนย์สาม crash into embankment after overshoot the runway นาทีเดียวหลังจากที่ลงเนี่ย วันนี้ผมนำเสนอข้อมูลใหม่ก็คือบทสนทนา ระหว่างหอบังคับการบิน กับ นักบินสายการบิน Jeju Air ซึ่ง ทำให้ภาพเห็นได้ชัดขึ้น แน่นอนล่ะเคสนี้คือเคสของนกเข้าเครื่องยนต์ Bird Strike อย่างที่เรา สันนิษฐานกัน นะฮะ ความเป็นไปได้ข้อที่สามอ่ะผมเพิ่งผมเพิ่งนึกได้ว่าการที่นกชนเครื่องเนี่ย มันถ้าไปชนด้านหน้านะเข้าเครื่องด้วยไปชนด้านหน้าด้วยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าระบบ pitot-static เนี่ยหรือหรือถ้าโดยเฉพาะถ้ามันชน radome นะคือส่วน จมูกเครื่องบินด้านหน้าเนี่ย หรือว่าชนไอ้ระบบไอ้ตัว pitot ตัวอะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้การอ่านค่าความเร็วเครื่อง เสียไปหรือภาษานักบินเขาเรียกว่า air speed unreliable ก็เลยไม่รู้ว่า speed หรือความเร็วที่บินอยู่เนี่ยจริงๆแล้ว มันบินอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่โอ้โหอันนี้งานใหญ่เลยครับงานช้าง เครื่องยนต์เสียด้วยแล้วถ้าเกิดว่า speed อ่านไม่ได้ความเร็วระบบอ่านความเร็วเสียนะโอ้โหอันนี้อันนี้ถ้าเป็นนักบินด้วยกันก็ เนี่ย หนักหนาสาหัสครับ หนักหนาสาหัสอาจจะเป็นในกรณีนี้ก็ได้การที่นกชนเนี่ยทำให้ระบบ pitot-static หรือที่ที่วัดความเร็วความสูงของเครื่องบินเนี่ยเสีย เสียหายเกิดการเสียหายนี่แหละอันนี้ก็อาจจะเป็นความเป็นไปได้ในประการที่สามนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือนี่แหละทำให้นักบินเขาถึงต้องวกกลับมาลงรันเวย์ฝ่าย ทางฝั่งใต้โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ โศกนาฏกรรมมันก็เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นน่ะคือ พอ land มันก็ float นะพอ float ปุ๊บมันก็หลุดรันเวย์หลุดรันเวย์มันก็ หลุดรันเวย์หลุด stopway ลง ลงไปกินหญ้าเสร็จปุ๊บไปเจอไอ้กำแพงคอนกรีตอ่ะที่เขาเอาไว้ตั้งเสาสัญญาณ localizer ตรงนั้นมันก็ระเบิดนะฮะ ความเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันหยุดไม่อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ โดยข้อสันนิษฐานจากหลักฐานใหม่ข้อมูลใหม่ มันก็เป็นไปได้ ประการนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกับ คลิปก่อนที่เรา สันนิษฐานไว้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรนะฮะหลักฐานใหม่มันก็ confirm ไปในแนวเดียวกันก็คือมันก็น่าจะชนนกหรอก มันมันมันไม่น่าจะเป็นสาเหตุอื่นแหละนะฮะ ส่วนถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆนอกจากนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ